สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะฮะเรื่องแรกครับก็โยงมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันก่อนนะครับล่าสุดครับมิลเลอร์เนี่ยได้มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับว่าบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำทัพโดยจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยนะฮะก็ได้มีการเตรียมอนุมัติงบเรื่องของการเสริมทัพนะฮะเบื้องต้นเนี่ยก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าก่อนนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยมีการเล็งไปที่แฮร์รี่เคนครับศูนย์หน้าเป้าหมายเบอร์หนึ่งที่แมนยูต้องการที่สุดในช่วงซัมเมอร์นั่นเองนะครับแล้วก็มีการเตรียมยื่นราวๆ80 ล้านปอนด์นะครับเหตุผลที่แมนยูเนี่ยเต็มที่ได้ประมาณ80 ล้านเนี่ยเนื่องจากว่าทางแมนยูเนี่ยมองมาแล้วก็คือเคนเนี่ยเหลือสัญญาเพียงแค่1ปีเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นราคาขนาดนี้ถือว่าสูงแล้วนะฮะแต่สเปอร์เนี่ยต้องการ100ล้านปอนด์ครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามกันนะครับส่วนเป้าหมายอื่นๆครับที่แมนยูเล็งกันเอาไว้ครับตามข้อมูลจาก MEN เนี่ยก็มีในรายของโคโรมัวนี่ศูนย์หน้าของไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วก็อีกหนึ่งรายก็คือราสมุสฮอยลุนนะครับศูนย์หน้าดาวรุ่งจากอตาลันตานะฮะก็เป็นเป้าหมายเพิ่มเติมกันเข้ามานะครับโดยรายหลังเนี่ยผลงานดีในทีมชาติด้วยนะครับใน2เกมล่าสุดนะฮะในรายของรามอสเนี่ยนะครับแมนยูก็ยังคงมีการเล็งกันเอาไว้เหมือนกันนะฮะนักเตะรายเนี่ยสัญญากับเบนฟิก้าเนี่ยไม่คืบหน้านะครับทำให้ก็เป็นที่สนใจของทีมหลายๆทีมในอังกฤษแล้วก็แมนยูด้วยนะครับซึ่งเรื่องของค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆก็อาจจะสูงมากกว่าในรายของพวกฮอยลุนนะฮะแต่ว่าถือว่ารามอสเนี่ยเป็นอีกหนึ่ง list รายชื่อรองลงมาจากพวกคีนแล้วก็โอซิมเฮนนะครับส่วนกระแสข่าวของลินเดเลิฟครับล่าสุดมีรายงานจากตุตโตสปอร์ตนะครับสื่อของอิตาลีมีการระบุกันออกมาครับว่าลินเดเลิฟเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมอินเตอร์มิลานหลังจากจบซีซั่นนี้นะฮะนักเตะเนี่ยต้องการโอกาสการลงเล่นแบบต่อเนื่องนะฮะส่วนอินเตอร์เองเนี่ยก็จะมีการปล่อยแนวรับตัวหลักบางรายออกไปนะฮะบางรายหมดสัญญาบางรายเนี่ยต้องการย้ายนะครับทำให้อินเตอร์ก็เห็นช่องว่างช่องนี้แล้วก็เตรียมนำลินเดเลิฟเนี่ยเข้ามาทดแทนแนวรับที่จะย้ายกันออกไปนั่นเองนะครับก็เป็นประเด็นที่เล่นกันออกมาแบบต่อเนื่องนะฮะส่วนเรื่องของลิเวอร์พูลกันบ้างครับตามรายงานล่าสุดจากรายสปอร์ตเนี่ยมีการระบุว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ได้มีการร่วมวงแย่งชิงในรายของคิมมินแจครับแนวรับตัวเก่งของนาโปลีนะฮะแต่ว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต้องจ่ายประมาณ60ล้านปอนด์นะครับในการคว้าตัวแนวรับรายนี้นะฮะก็ตอนนี้มีทั้งแมนยูลิเวอร์พูลแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับรวมถึงอีกหลายๆทีมในยุโรปครับที่ให้ความสนใจแนวรับวัย 26 ปีรายนี้ของนาโปลีนะฮะผลงานโดดเด่นนะครับเข้าตาทีมชั้นนำในยุโรปมากมายแนวรับอีกคนหนึ่งครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลตามรายงานจากมิลเลอร์ครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวแสดงความสนใจ เอนดิก้านะครับเซนเตอร์ของทางแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะซึ่งนักเตะเนี่ยกำลังที่จะเป็นนักเตะฟรีเอเย่นหลังจากจบซีซั่นนะครับแล้วก็ทางลิเวอร์พูลเนี่ยก็ได้มีการเล็งกันเอาไว้ จริงๆเนี่ยเป้าหมายหลักก็คือยอสโก กวาดิโอนะฮะของทางเอเบไลซิกแต่ว่ารายนั้นน่ะยากก็เลยเล็งมาที่ในรายของเอนดิก้านี่แหละน่าจะง่ายกว่าครับเรื่องของค่าใช้จ่ายก็น้อยกว่าด้วยนะฮะแล้วก็ในรายของโจโกเมสครับก็มีข่าวว่าตอนนี้นะฮะนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจคว้าตัวโจโกเมสครับซึ่งว่ากันว่าทางนิวคาสเซิลเนี่ยมีความประทับใจในตัวของโกเมสเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้วด้วยนะครับแล้วก็มีการวางแผนว่าเตรียมดึงนักเตะแนวรับรายเนี่ยเข้ามาเสริมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับซึ่งดูแล้วทางลิเวอร์พูลก็น่าจะพร้อมปล่อยนะฮะในเรื่องของนักเตะแนวรับรายนี้ไปอยู่กับคู่แข่งร่วมลีกกันอย่างนิวคาสเซิลนะครับในรายของเจมส์วอร์ดพาวเนี่ยนะครับตอนนี้ก็เป็นที่สนใจของทีมหลายๆทีมในอังกฤษนะฮะสถานการณ์ของต้นสังกัดเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ดีขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดสุ่มเสี่ยงตกชั้นเนี่ยจะทำให้นักเตะรายนี้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากซึ่งก็มีนิวคาสเซิลเลสเตอร์อะไรประมาณนั้นครับที่ให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นแล้วก็ลิเวอร์พูลครับเป็นอีกหนึ่งสโมสรนะที่ได้มีการส่งแมวมองไปติดตามฟอร์มการเล่นของเจมส์วอร์ดพาวแบบต่อเนื่องนะครับในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็คือให้ความสนใจนั่นเองส่วนเรื่องของเชลซีกันบ้างครับมีรายงานจาก Evening Standard นะฮะมีการระบุกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะมีการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมออกไปจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นการทำ balance เกี่ยวกับเรื่องของการเงินภายในสโมสรด้วยนะครับก็จะมีในรายของฮาคิมเซเยกนะครับคริสเตียนพูลิซิชคอนเนอร์กาเลเกอร์นะครับประมาณนั้นนะที่จะมีการพิจารณาเป็นพิเศษในเรื่องของการปล่อยกันออกไปในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ในรายของเมสันเมาส์เนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแบบต่อเนื่องนะฮะล่าสุดบาเยิร์นมิวนิกครับมีการพิจารณาการคว้าตัวเมสันเมาส์ในช่วงซัมเมอร์นี้แบบเป็นจริงเป็นจังนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็มาจากคำแนะนำของโทมัสทูเคิลด้วยนะครับที่ทูเคิลเนี่ยเคยทำงานกับทางเชลซีเคยร่วมงานกับเมสันเมาส์นะฮะก็เลยแนะนำบาเยิร์นว่าให้ไปซื้อเข้ามานะครับนักเตะเองก็สัญญายังไม่คืบหน้าด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นมีโอกาสย้ายทีมค่อนข้างสูงเหมือนกันในรายของโจนาธานเดวิดครับศูนย์หน้าของลิวเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะครับทั้งบาร์เซโลนาทั้งเชลซีสเปอร์แมนยูเอเบไลซิกนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับซึ่งทีเนี้ยนักเตะเนี่ยก็ล่าสุดเนี่ยได้มีการออกมาเปิดใจนะว่าสโมสรที่เขาตามเชียร์ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยก็คือบาร์เซโลนานั่นเองนะครับทำให้เรื่องของทางออกหรือว่าปลายทางของนักเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์เนี่ยน่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับที่เป็นตัวเต็งเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะสนใจจริงหรือเปล่านะฮะก็รอติดตามกันเป็นอีกหนึ่งศูนย์หน้านะที่ฟอร์มร้อนแรงกับทางต้นสังกัดแล้วก็หลายทีมให้ความสนใจนะครับส่วนเรื่องของซิตี้กันบ้างนะครับก็มีประเด็นเล่นข่าวออกมานะครับว่าซิตี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะที่ให้ความสนใจกราเบรียลเบกามิดฟิลด์ของเซลตาบิโกนะครับร่วมกับเรอัลมาดริดอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งนักเตะรายนี้มี ค่าเสียสัญญาอยู่ที่ 35 ล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดแบบนักเตะแบบสายสเปนอย่างเงี้ยซิตี้เนี่ยมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับก็รอติดตามกันนะฮะส่วนนักเตะขาออกของซิตี้เนี่ยก็มีข่าวเหมือนกันครับอย่างคาวินฟิลิปนะฮะก็มีรายงานกันออกมาว่าทางฟิลิปเนี่ยอาจจะมีการพิจารณาเตรียมอำลาซิตี้แบบรวดเร็วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่เพิ่งย้ายมาได้เพียงแค่ซีซั่นเดียวนะครับเพราะว่าสถานการณ์เกี่ยวกับโอกาสการลงสนามด้วยแล้วก็มีอาการบาดเจ็บด้วยนะฮะหลักๆก็คือโอกาสนั่นแหละนะฮะทำให้นักเตะอาจจะมีการพิจารณาการย้ายทีมนะครับโดยที่ปลายทางเนี่ยก็เป็นนิวคาสเซิลเลสเตอร์แล้วก็วูฟแฮมตันนะครับที่ให้ความสนใจนะฮะเรื่องราวของดูซานวลาโฮวิชกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงอย่างหนักกับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งนักเตะเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงนะฮะยูเวนตุสเนี่ยก็พร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะฮะแล้วก็นอกจากอาร์เซนอลแมนยูแล้วยังมีท็อตแนมสเปอร์ด้วยนะครับที่ให้ความสนใจนะครับซึ่งยูเว่เนี่ยเขาก็จะมีการดึงศูนย์หน้ารายใหม่เข้ามาทดแทนก็คือสคามาค่านะครับของทางเวสต์แฮมนั่นเองนะฮะที่ล้มเหลวกับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับทางเวสต์แฮมนะครับก็จะมีการดึงเงินเข้ามาทดแทนแล้วก็ปล่อยวลาโฮวิชเนี่ยให้กับแมนยูแล้วก็อาร์เซนอลนะครับส่วนหนึ่งรายงานเชื่อมโยงไปที่อาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็มีรายงานออกมาจากสปอร์ตวันนะครับสื่อดังของเยอรมันเนี่ยมีการระบุว่าอาร์เซนอลคือหนึ่งในสโมสรที่มีความพยายามในการคว้าตัวเยสเปอร์ลินสตอมนะฮะมิดฟิลด์ตัวรุกของแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะมาร่วมทีมราคาเนี่ยถือว่าไม่แรงครับประมาณ30ล้านยูโรเท่านั้นครับช่วงนี้นักเตะของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยขายดีนะครับทั้งโคโรโมนี่นะครับเอนดิก้าลินสตอมอย่างเงี้ยนะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมทั้งนั้นคาบิดะอะไรประมาณนั้นด้วยครับในรายของดิแคนไรท์ครับมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมก็มีโอกาสย้ายทีมสูงเช่นเดียวกันในช่วงซัมเมอร์เนื่องจากว่าสัญญาเนี่ยยังไม่คืบหน้าครับเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ยังตกลงกันไม่ได้บางกระแสเนี่ยก็บอกว่าดิแคนไรท์บอกปัดไปแล้วนะฮะเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่ทำให้มีโอกาสย้ายทีมสูงมากซึ่งตอนนี้ทางอาร์เซนอลเนี่ยมีความมั่นใจสูงมากๆครับที่จะสามารถคว้าตัวดิแคนไรท์มาร่วมทีมได้ถึงแม้ว่าจะมีปลายทางที่เป็นคู่แข่งทีมบิ๊กทีมเหมือนกันอย่างเช่นเชลซีแล้วก็แมนยูที่ให้ความสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะของไรอันบายาโดริดเนี่ยอย่างอีบันเฟรสเนดาเนี่ยนะฮะแบ็คขวาของบายาโดริดเนี่ยก็ตอนนี้มีรายงานว่าได้มีการเข้าคอร์สเรียนภาษาอังกฤษแล้วนะครับแล้วก็นักเตะรายนี้มีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลนะครับนิวคาสเซิลด้วยนะฮะซึ่งปลายทางมันก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั่นแหละนะครับที่มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับนอกเหนือจากลีกอังกฤษแล้วเนี่ยนะฮะก็ยังมีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยูเวนตุสนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงแต่ว่าข่าวเนี่ยจะหนักไปที่อาร์เซนอลซะมากกว่าแล้วก็นิวคาสเซิลซะมากกว่านะครับส่วนแนวรับของเอเบไลซิกอย่างยอสโก กวาดิโอครับล่าสุดเจ้าตัวก็ออกมายอมรับตามตรงนะว่าสโมสรเนี่ยจะไม่ปล่อยตัวเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนหลังจากที่แนวรับรายเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับทั้งเชลซีลิเวอร์พูลซิตี้แล้วก็เรอัลมาดริดอย่างหนักนะครับในช่วงซัมเมอร์นะฮะค่าฉีกสัญญาเนี่ยสูงมากๆครับ100ล้านยูโรเลยทีเดียวนะฮะส่วนในเรื่องของเทมมี่ อับราฮัมครับก็มีรายงานกันออกมานะฮะว่าตอนนี้แอสตันวิลล่าตกเป็นข่าวสนใจคว้าตัวเทมมี่ อับราฮัมครับสูตรหน้าของทางโรม่ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยอาจจะอยู่สักประมาณไม่เกิน60ล้านปอนด์ได้นะครับซึ่งก็เป็นข่าวกับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับแล้วก็เชลซีด้วยที่มีออปชั่นซื้อกลับเหมือนกันนะครับคือราคาก็ถือว่าไม่แรงจนเกินไปนะแล้วก็วิลล่าก็เป็นทีมรายล่าสุดนะที่ให้ความสนใจนะครับส่วนในรายของเจมส์ เมเดสันนะครับก็มีข่าวออกมาเหมือนกันครับว่าเมเดสันเนี่ยพร้อมที่จะย้ายไปนิวคาสเซิลครับหากทางสโมสรเนี่ยตกลงเรื่องของค่าแรงได้นะฮะก็คือเหมือนกับว่าเมเดสันเนี่ยขอค่าเหนื่อยเนี่ยในระดับที่อยู่ประมาณสัก 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ได้ถ้าเกิดนิวคาสเซิลมอบให้ในขณะนี้นะฮะในระดับประมาณ 200,000 กว่าเนี่ยเมเดสันก็พร้อมย้ายทันทีนะครับแล้วก็อยู่ที่ข้อเสนอด้วยนะว่านิวคาสเซิลจะยื่นให้กับเลสเตอร์เท่าไหร่ด้วยนะครับในรายของลิสเจมครับแบ็คขวาของทางเชลซีเนี่ยก็ตกเป็นข่าวนะฮะว่าเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นแฟนตัวยงหรือว่าชื่นชอบนะฮะทีมงานของเรอัลมาดริดเนี่ยก็สนใจดึงตัวลิสเจมแบ็คขวาของทางเชลซีมาร่วมทีมครับแล้วก็พร้อมที่จะล่าตัวแบบจริงจังอีกด้วยนะครับถือว่าเป็นลิสต์รายชื่อเบอร์ต้นๆนะที่เรอัลมาดริดเนี่ยกำลังเจรจาอยู่นะฮะหรือว่าให้ความสนใจอยู่แล้วกันยังไม่ถึงขั้นเจรจานะฮะแต่ก็มีรายงานจากฝั่งอังกฤษนะว่าทางเชลซีไม่พร้อมปล่อยแน่นอนนะครับบอกปัดแน่นอนนะฮะส่วนเรอัลมาดริดก็จะพยายามแบบเต็มที่นะครับในการดึงตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับแล้วก็นิวคาสเซิลอีกหนึ่งกระแสครับก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับเคเฟรนตูรามนะครับกองกลางของนิวคาสเซิลนะฮะกองกลางของนิสนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ทางนิวคาสเซิลเนี่ยก็ต้องเจอคู่แข่งอย่างเปเชนะครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเคฟานตูรามเนี่ยช่วงนี้ก็โอ้โหมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำมากมายนะครับเมื่อไม่กี่วันก่อนก็เพิ่งมีข่าวกับบิ๊กทีมในอังกฤษหลายทีมเหมือนกันแล้วก็นิวคาสเซิลรวมไปถึงเปเชก็ให้ความสนใจด้วยถือว่าเป็นนักเตะอีกหนึ่งนักเตะนะที่น่าติดตามเหมือนกันว่าจะไปอยู่ทีมดังๆทีมไหนในช่วงซีซั่นหน้านะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ